อ่า
กระดูกตัวนี้ก็หัก
หักเลยนี่นะ
มันมันแตก
มันแตก
ไป ส่องไฟฟ้าอยู่ซิโนวา ยิบ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ไปโรงเรียนแหละเขาว่าบ่ได้บ่ได้แล้วไปซิโน
ที่ตกน่ะมันมันมื่นบ่หรือว่าจังได
บ่บ่ได้มือ
มันเป็นได้ซะ
จับนั่นไม่ชราบัดย้อนตีนลงแล้ว ไม่ชราบี
โอ้มันแล้วไม่ใช่ล่ะมันมันมันบ่ได้บ่
บีนั่นลงเลย
แน่เนาะ
ได้เน้นได้น่ะ
เอามางบเมียเนาะงบแบบให้มันอันนั้นหั่น
อ่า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 
บัดเฮาสิเปิดก็เปิดไม่แบบนี้หั่น
อืม
มัน
ไปจับลูกบิดออกแล้วก็เปิดประตูนั่นก็เสียไปเลยเลย มือหูมือตาเป็นยังเป็นยังวะ คันบ่จับไว้ก็สิล้มไปต่ออีกตามเบิ่ง
อืม เอาเงินช่วยในบ้านก่อนพอได้ค่าหืดค่ายา เอาเฮาสิช่วยช่วยสามแสนได้เด้อ โดยโดยพอได้
โอ้
ขอบหมกขอบใจ
ส
อ่าซื้อ
ดี
า
หืดซื้อยา
แห้ง
ธุ
อ่ายานวด นวดใช้เส้นใช้เอ็นให้มันนวดใช้บงมันไข้ อ่าตัวพี่น้องเอ้ยโรงเรียน อ่าโล่งโจ้งโล่งจ้องแบบนี้เนาะ งานสำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อย มิดจีรีพี่น้องเอ้ยว่าโต เนาะ เอาสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้เฮาเข้ามาบ้านดงมักยาเนาะพอดีว่าสิผ่าน มาหาสเตลจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้ยินข่าวบ่ดีมื้อนี้ อ่ามาลิ้นน้ำสเตลแล้วก็มามาเทกันเปื้อนให้เพิ่นนั่นแหละ ได้ยินช่างเว้าว่า เอ่อ ผัวนายบ้านว่าซั่นอ่าตอนนี้ย่างไฟอยู่ว่าซั่น พี่น้องเอ้ยอ่าตกโรงเรียนว่าซั่นเอ้า บ่เตียงว่าตกแบบใดบาดนี่ เออมื้อนั้นคือดีๆอยู่โอ้ยก็เลย สิสิมาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นแนวใด กระบาบกระเบาะเราเฮ็ดโรงเรียนนำกันแล้วแล้วบัดว่าตกโรงเรียน เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยไป ไปเบิ่งกัน ใส่เด้อ้อมผ้าอยู่
ก็นั่นอยู่ในเรือนนั่นแหละ
เป็นอะไร
เอาไปบ้าง
เฮ็ดบุญที่ชิ้นแล้วพอโอ้ยตกโรงหำโรงเรียน
แม่
ตาย
จะลาโรงเรียนใหม่เลย
ฉลองเลย
แม่
<laughs> โอ้ยเนาะ อ่าสบายดีไอ้ เป็นอะไรนะบ่บ่ลุกก็ได้บ่ลุกก็ได้นั่งนอนรถนอนรถ อ่าบายอยู่บ่
ได้
ตาย เป็นยังไง คือได้ยินข่าวว่าตกโรงเรียนแบบใดน่ะ
เอากระแจมันล็อกแบบให้
ตายพี่น้องเอ้ย
โตนให้ขึ้น ขึ้นขึ้นเปิดอยู่ทางใน
เออ
ย้อนตีนในกลงมัน นั่นมันหัก
อืม
ไม่ชรามันหักลง
ตายฉลองโรงเรียนแล้วพุ่น
มันคนสิเลิกเด้
เออ เออๆๆขออนุญาตขออนุญาต อา
กระดูกตัวนี้ก็หัก
หักเลยอันนี้น่ะ
มันมันแตก
มันแตก
ไป ส่องไฟฟ้าอยู่ซิโนวาคนะ
เออ
ตอนนี้ก็แตก ยิบ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อา
ไปโรงเรียนเลยเขาว่าบ่ได้บ่ได้แล้วไปซิโน
เออ อือๆๆๆ แล้วบัดนี้ อ่ามื้อนั้นมันเป็นจั่งใดเกาะ อ่าที่ว่ามันมันลงน่ะ
อ่ามื้อนั้นอัน ใครสิเลิกได้เลิกเข้าสังหันได้บัด หาโต๊ะหาเต้นเนาะโต๊ะเต้นน่ะนะ
อือๆๆๆๆเออ
มันบ่ครบเด้ แต่ จะเข้าไปเบิ่งจะเข้าไปเบิ่งเปิดประตูบ่ได้บัด
อ้าวสบายดีสบายดี
สบายดีในบ้าน
จ้ะ
คือมาฉลองคักแท้โรงเรียน
<laughs> จากน้ำเพลิน้
โอ ย
จากวันใด
เปิดประตูบ่ได้แล้วก็
เออๆๆ
ก็ขึ้นทางในเนาะขึ้นห้องตัวนั้นเดี๋ยวข้ามมาพี่ บัดขึ้นมาแล้วก็กำลังจะดันตีนลงบัด
บ่จักจำได้
ไปนั่งพุ่นแหละเจ้าไปนั่งนำผัวพุ่นแหละ
ไปดึงตอนนั้นมันต้นหัก
เออๆๆ
นั่งฟังนี่ก็ได้
หักก็ลงเลย
เออเออๆ
ลงเลยก็ ก็ยังไม่ได้เป็นยังยังหูเมื่ออยู่
เออ
ไปจับลูกบิดนั่นก็ชาวใส่ลูกบิดนั่นก็ทึก
ถึก
ก็ออกเลยลูกบิดนั่นก็
เอ้ยก็บ่จักช้ำมันนั้น
เอิ้นใส่กระโตนกระโตนว่ามียังเขาตกแต่โรงเรียนเขาว่า
ช่างเพิ่นนั่น
เออ
บรรลุนั่นก็มันก็เสียไปเลยคือไก่อันนั้นเขา
เออๆโอ้ย
ไก่จะตายชักจะตายนะ
ยังดีแต่ว่าออกออกออกมาได้แต่
แม่น
ได้
ซั่นน่ะคนสิบ่เห็นบ่เห็น
อันนั้นเต็มที่
แต่เห็นอยู่ก็เอิ้นใส่กระโตนแล้วกระโตนก็อยู่ในประตูหัน
ก็ตอนก็ จับเอาลูกมาเลยก็เพิ่นก็ย่างมือเฮือนผู้เดียวบัดนี้เขาก็ปล่อยให้เพิ่นเมื่อเองเลยบัดนี้ มันนั้นปาเตอร์หั่นเอ้ยของเพิ่นหั่น
ยังเมื่อได้อยู่
แม่นแปลว่ามันเมื่อแหละมันก็ย่างเมื่
โอ้ อือๆๆๆๆๆๆ
อย่างเมื่อ อันนั้นป้าหั่นผู้เอ้ยเพิ่นนั่นมาเอิ้นค่อยเอิ้นอีไลอีไล
อือๆ
ออกมานี่ว่ะเบิ่งแน่หั่นพอคอแล่นหั่น เบิ่งเลือดชะหมดเท่านั้นตัวเองก็ไปจากหน้าจากหลังจับเอากระทงหั่นแล่นออกเมื่อเลยเกิบกระปะอยู่พุ่นเลย
อืม
เมื่อ เมื่อตัวเองก็เอิ้นหาผู้น้องชาวก็ไอ้เบ้อไอ้เบ้อเป็นอะไรเห็นเห็นกะนี่เห็นนะ
เลือด
แม่นเห็นเลือด
เลือดออกแตกเลยบ่
เอามันแตก
หวานชะเลยเนาะอ๋อ
แม่น และผู้น้องช่างเห็นแล้วก็กลับคืนอีกไปหารถอายอีก เอิ้นหาอาย ไอ้โอ๊กไอ้โอ๊กไปได้ป่ะชวนอายไปห้องมาได้ป่ะ เพิ่นก็ปุ๊บปั๊บจับเอารถแล่นมาพี่
อืม
แล่นฮอดตรงเห็นพุ่น ฮอดตรงเห็น
คือ มื้อนั่นน่ะ
วานนี้
ฉลองวานนี่เนาะ
แม่นวานนี้
ฉลองโรงเรียนเรียบร้อยแล้วตักบาตรหยังแล้วเรียบร้อย
แล้ว
แล้วแหละ
แล้วแล้วก็
บัดนี้
ฉันสำคัญ
ไปไปล็อกประตูห้องนึงไว้ใช่บ่
บ่ได้ล็อกแต่ว่าเฮา
บ่ได้ล็อกแต่ว่ามันสมมติว่ามัน
อัดแบบนี้แล้วมัน แบบว่า
หาดึงไว้อีกทีแล้วมัน
ลมพัดมันมันเข้าเองนะ
ล็อกเองเลย
มันล็อกเอง
ล็อกเอง ล็อกเอง
แม่
อ๋อแสดงว่ามีคนไปกดไว้ได้น่ะ
บ่
บ่บ่ได้กดกันแน่นอน
บ่ได้กดกันนี่นั่น
บ่
ห้องตัวนั้น
อ๋อ
แล้วว่า
คันดึงเข้าแล้วมันล็อกเลยโลด
เอ้า
ไข่เมียนแล้วนี่ไข่เมียนนี่แบบว่าเฮาปะแล้วคันว่าเฮาเอามางบเมียนเนาะงบบ่ให้มันอันนั้นหั่น
อ่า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 
บัดเฮาสิเปิดก็เปิดไม้แบบนี้หั่นมัน
อืม
บ่ได้
มันล็อกเอง
ล็อกเองเลย
ถือว่าล็อกเลย
กระเจกระบัดบัดนี้กระเจได้ใช่กระเจอยู่ตัวนั้นน่ะ
ห้อง
ก็อยู่นั้น
กระเจ
อยู่หั่นแหละ ใครไปใครมาหาว่าใครบ่ได้
เอา เอาคือ
บัดสิใครล่ะมันยากคู่เทือคู่เทือนะ
บัดไข้ละไข้บอกมันยากทุกเทื่อ
อ๋อ
ทุกเทือตัวนะหั่น แล้วบัดนี้ เอ๊ะตัวเองเห็นเมืองเชาเนี่ย พายธงขาวนี่แหละ
อืม
ธงนี่
อ๋อคือว่ามัน
อืม
พายไปพายมา
บังเอิญ แต่ลูกกระแจมันลูกมันเองนั่น จากมันไฟเอาแต่เมื่อวานแต่เมื่อคืนนั่น
อืมอืมอืม
แต่มันทิ่มใส่ธงทุกผู้นี้
คอยเก็บอันนั้นหันคอยเก็บอยู่หันเก็บบน หลังคาเฮือนแม่ป้าหัน
บัดตัวเองนี่เป็นผู้ถือนั่น
เก็บหันเอ้ากระแจไผนี่
กับมูให้ก็ครบจุดเจือหมดสามห้องเนาะลูกกระแจนแต่มันบ่ถือ
บอกเอ้ย เอ้า บ่แม่นกระแจห้องเขาอีเลนบ่ว่ะ
อื ม
บัดมาเมื่อนี้มันมันเป็นไรใหม่ฉันมาเป็นไรใหม่แล้วเนาะลูกกระแจไปพบอยู่ผู้นี้
ของเพิ่น
โอ
จะเขาเก็บมาที่ใช้
้ อืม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 
ไปเปิดเอาถือบ่นะ
แต่ถึกว่ะ
อืมบัดกระเจตัวลูกมันน่ะไปบ่เห็นตอนนั้นไปเอาตัวอื่นมาเปิดบัดบ่ได้
แม่ บ่ได้
ก็เลยสิไปเปิดห้องนั่นแล้วก็ได้ ข้ามอีกห้องนึงไปอีกห้องนึง
แม่น
แม่น
เจ้ายังไกลขึ้นน่ะนะ
ขึ้นโลด
ขึ้นเลย
แม่นขึ้นในปองเยี่ยมมันเหยียบปอง
ปอ
เหยียบนี่เหยียบเหยียบ
เยี่ยมเลย ถึง
โอ้ยอันตรายเลยแบบนี้
ขามเข้าไป และบัดนี้
ขึ้นหลายเทื่อแหละเนาะ ก็บ่เป็นหยัง
อืมอืม วันนี้มันพลาดป่ะนี่
บัดนี้
จับกะ
ใกล้สิเลิกแล้วมันพลาด
ไปไปไปเฮ็ดไปเฮ็ดอะไรตอนมันสิตกน่ะมันมันมื่นบ่หรือว่าจังได
บ่บ่ได้มือ
มันเป็นอะไรซะ
จับนั่นไม่ชราบัดย้อนตีนอยากลงแล้ว ไม่ชราบี
โอ้มันแล้วไม่ใช่ล่ะมันมัน
บีนั่นลงเลย
บ่ได้บ่ได้เน้นได้น่ะ
แน่เนาะ แน่เลย
อ่า
บีแล้วลงเลย ลงก็ยังหูเมื่ออยู่
ลงเต็มๆเลยบ่ยูนึงก็ถึงผู้
แม่น แม่น
โอ้
แต่ยังหูเมื่ออยู่
พี่น้องเอ้ย
อืมเอิญใส่กระโตนว่า
บ่ได้แม่นต่ำๆ
มียังกระโตนว่าเขาตกเทงเวียนก็ว่า บัดชาจะลูกบิดนั่นก็ยังทึก
โอ
อืมก็ออก
้
ลงมายังชาวใจลูกบิดจังถึก
ออกมาก็ กระโตนกันอยู่ประตูเข้าเขาก็ลุกมาลุกมาก็เสียไปเลยไปเลยมือหูมือตาไปเลย
โอ
เมื่อฮอดเฮือนเลย ยั
้
กระโตนก็ไปจับเอา
งชื่อว่าทางเมื่อ และผู้ก็นั่งนอกกันแล้วว่า เบ้นเราสิจูงออกมา
อืมอืมอืม
พอได้ครึ่งได้แล้วก็ยังออก
ย่างเมื่อเลย ผู้น้องสาวเพิ่นผู้นั่งบานประตูเขาหั่นก็เห็นอยู่ผู้อายมาเอ้าคือเมื่อกี้นี่เห็นบ่ได้ไปสั่งติดนั่นนี่
ออกแล้วก็มาพี่จุนี่นำมาแล้วก็
ออกมาบ่เห็นก็ติดในแก้มนี่
ไปเข้าห้องมาอยู่โรงเรียนเขาว่าบ่ได้
อืม
ล้างบ้างหักบ่ร้อน
อื
เสียเงินแสนห้าแล้วก็
แสนห้า
ม
ไปซิโนต่อ
เสร็จเสร็จไปเอ้าคือว่ายังมีเลือดซึมออกเหรอ แล้วว่าเฮ็ดบ่ได้
ไปไปไปเอ็กซเรย์เบิ่งเพิ่นว่ามันมันแตก
ชิเลแตกนี่
มันแตกแต่ว่าบ่ได้บ่ได้หักบ่ได้หลุดแต่
อื ม
บ่ได้หักได้จังแต่ว่ามันกระดูกมัน
มันแตก
มันลงทางข้างบ่
ย่านแต่ตัวนี้เต็งของมันไปทางข้างมันได้ลงทางข้าง
อื ม โอ้ยกาดที่เจ็บเนาะ
แม่น
แม่น
อ่าเฮ็ดโรงเรียนแล้วเพิ่นสิว่ามาเฮ็ดเป็น
แต่ตอนนี้อัน
ฉลอง
แบบนี้
จักสิถึกหยัง
ฉลองโรงเรียนอีก
เฮ้ยได้ยินช่างเว้าดอกเมื่อกี้นี่มาเฮือนเฒ่าจ้อย
แม่น
ก็เลยว่าเอ้าบ่ฮู้หยังไดนี่ว่ะ
เออบ่ฮู้แล้วได้ได
เฮ้ ย พี่น้องเอ้ย พวกมื้อนั้นก็ดีๆอยู่ม่วนซื่นกัน
อ้าวก็บ่มีไผเนาะ
อ่า
แล่นเวียกแล่นงานก็แม่นแต่ตัวเองกับมาเซ็งกันเนาะ
โมกะเว้าได้เว้าในนี้เด้โมกะ
อืมอืมอืม
เราบ่ดุซ้ำว่า
อืม
เราดุ
บ่แม่นว่าดุเนาะบ่มีคนเฮ็ดแล้วบ่มีคน
บัดเมื่อกี้นี่บัดเว้า
อืม
ซอยแล้วซอยกัน
เว้าต่างใหม่อีกเว้าบ่ติทุนแหละลูกกระแจอยู่มันเองคันว่าทิมก็เลิกทิมเอง
ก็บ่ได้ทิมข้อยก็บ่จักเลยเนาะลูกกระจายตัวนั้นนั่น
แล้วก็ผู้เอื้อยก็เว้าเลย
หรือว่าอ่านว่าลูกตัวนั้นน่ะลูกตัวมันเพนะ
อืมอืม
ก็ตัวเสียไปหั่น
อืม
คิดว่าตอนนั้นเห็นตัวนี้
คิดว่าตัวนั้น
ใช้กับลูกกระแจเอ้าจัก
บัดตัวนี้จังว่าบ่ถือลูกมันเองจังว่าบ่ถือ บัดมันเช้านี่บัด ผู้นี้บัดเบิ่งในถกเอามันอยู่นี่มันลูกกระจายตัวนี้มันบ่ยักก็ว่า
เขาจะถอกทองเอานั่นเอาทอง
อืม
บัดเอาตัวนี้ไปใส่เบิ่งบัดถึกบัด
หันเอาปึ้ม เอาปึ้มลงไป
อืม
อ้าว
ไปกวดเงินหันแหละ
อืมอืม อืมอืม
กวดเบิ่งเงินแหละเอ้า ลูกกระแจไผนี่แล้วแม่ป้าว่าเออก็ลูกแจเจ้าให้ค่อยให้แล้วก็เจ้าก็จับใส่ทองคือเก่า เจ้าเก็บมือนะหันเก็บในนี่หันว่ะบอลกกหมองหน่อยหันเด้
อืม
บัดไปบิดใส่บัดสบายบัดน่ะถึก
<laughs> บาดเจ็บแหละ
เจ็บแล้ว
แม่น
<laughs> โอ้ยมันจะเจ็บพ่อจ้ะนี่สบายป่ะนี่
สบายเขาว่า
สบาย
ก็ว่าหันว่าสบายแต่ว่าตัวเองยังไปหอดหันดอก
มันก็บุคักแล้วสบายคือมันสบายเจ้าของปากจะแตกเนาะโอ้ย
เออ
ก็ได้ยิบได้นี่ก็ยิบสองสามเข็มบ่
อืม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 
คันไปเช็ดลงเฮ็ดเสียเงินแสนห้านั่นเช็ดบาท
เช็คเบิ่งระบ่ทางในทางหยังบ่ได้ช้ำในทางหยังว่าเอ็กซเรย์เบิ่งแล้ว
เออบ่มีบอลเช็คเออนะ
เขาว่า ในเอ็กซเรย์บ่ได้เขาว่าคันบ่ไปสวรรค์
มีแต่ว่า
พอแต่เบิ่งตัวนี้
ชักยาชักหยังเลยบ่
เบิ่งตัวนี้ แม่น
เอ
แล้วใช้
ชักยาใช้
อ
ชโลมนำแล้ว
สโลม
เออเออยันว่าเลือดข้างเลือดหยัง
ตัวนี้มันแตก
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
อ่าบาดสิเจ็บ
อาจจะเจ็บสบายก็ว่า
ไกลสิเลิก
อื
ของ
ม อืม
พากันหัว
พากันเฮ็ดโรงเรียนนำกันขมุกขมุมจนแล้วจนทั่วแล้วบาดเจ็บเนาะ
เจ็บจับ
อ๋อเริ่มต้นเลยได้พี่น้องเอ้ยตั้งแต่ตัดต้นไม้ผู้อ้ายเพิ่นก็ตัดตก กกตีนเป็ดตะกี้ผมโอ้ยเริ่มต้นมาเฮ็ดจนแล้วเพื่อสิแล้วก็ตะได้เดือ แล้วฉลองดีแต่ฉลองแล้วจับเจือเนาะ
ฉลอง เออ
แม่น
อ่าครับ
แล้วหมู่ว่าโอ้ละดุก็บ่แม่นดุเนาะ
อ่า
บ่มีคนเฮ็ดคนซอยแล้วก็ซอย
เออเฮาก็
เออ
กันคนสองสามคน
เฮาบัดหน้าที
เวียกเวีย่กรวมถ้าว่าเป็น
เพราะว่าเวียก
นายบ้านแล้วก็สิว่าซอยออกมาก่อนก็บ่ได้
เอ่ อ อืมมัน
แต่ว่าเขาว่าเออ หัวหน้าเพิ่นไปเฮ็ดเวียก
แม่นมาเฮาก็ต้องเฮาเป็นในบ้านก็มันเฮานำพาทุกอย่างหั้นนะถ้าเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่พาเฮ็ดลูกบ้านแฮ่งแล้ว
แม่น แล้วอันนี้
อ่ามันก็ต้องลูกเพราะว่าในบ้านนั่นแหล้วขึงขัง
หมดหมดแต่ว่า ชวนเฮ็ดได้นี่ฮักเขาก็ยังยังขาดๆเคินๆเขาก็
อืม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 
สมนำก็รู้ว่าเออ อย่ามันแหละเฮ็ดก็เฮ็ดเองนั่น
อืมอืมอืม
ว้าวนั่นอีกแล้ว
คนเฮาเนาะ
แม่น
โอ
ดีก็เว้าบ่ดีก็เว้า
้ นั่นแหละ
ว่าจะตายออกแขวเขา
เฮ็ดดีมาแทบตายบัดผิดพลาดบ่เดียวก็เว้าช้ำใช่แล้วบ่อยู่คนเฮา
แม่น บัดผิดมาว่าเฮ็ดเองมันก็เฮ็ดเองแม่นอยู่เนาะเฮ็ดเอง
อ่า เออ
บัด
เออ
คันว่าขึ้นไปขึ้น
เขาว่าคิดในใจ
มันไผอยากให้มันเป็นเนาะ
มาเนาะชัวและทิ่มโลด
ยังยังยังบุญแต่เขาว่าชมน้ำหนาแบบนี้หมดแหละอยากอยากเว้าชำนำเพิ่นแหละ
อืม
เขาก็ยันเสียใจทั้งหมด
อื ม อืมอืมอืม เพราะว่ามันมันบ่มีไผดอกอยากให้มันเป็นเนาะมันเรื่อง
แม่น
แม่นก็บ่ติดอก
เรื่องแบบนี้ก็ ไผสิอยากเจ็บอยากปวดมันผิดพลาดเลยก็เออ มีมีแต่ข้างนี้ที่ข้างนั้นบ่ได้เป็นหยังบ่
แม่นยันมันลงทางนี้มัด
อืม
กำลังยันตีนยังลงเนาะ ดึงไว้นั้นไม่ใช่แล้วหักแป๊กนี่ก็หลุดเลย มีดมันจะถึงพุ่นเลย
โอ้ หักออกเลยไหมเชอดาน
แม่นมันบีเด้
โอ้
จับแบบนี้มันบีลงเลย บีลงแล้วก็
แต่เก่านะเจ้าลงแบบไรแต่เก่าเจ้าเจ้ายืนคอยยันลง
ยัง ก็ย้อน จับแล้วก็ยื้อย้อนตีนลงคือกันแต่ว่า
โอ้
ลงทางยืนเลย อันนี้ก็ลงทางยืนคือกันบ่ทัน สติได้อยู่แต่ว่าบีนั่นไปเลย
อ๋อ
บัดเดียวว่าบัดเดียวมิจลี แต่ยังหูเมื่อคนอยู่
ดีดีแต่บ่สลบเลยเนาะ
ยังบ่สลบยัง
แต่สลบอยู่หั่นน่ะบ่แฮง
การสลบแล้วตายเลย
อืมๆผมคนเข้าบ่ได้เด้
กันมาตกทางก้นตกใส่ตั้งหันถือว่า
นั่นแหละเพื่อสิเข้าไปหาไป
อืม
บัดเดียวเลยตายเลย
อ๋อ
อันนั้นก็ยังว่า
ของตั้งน้อยอันนั้นตั้งเขานั่ง
อืมๆๆๆ
มันเลียนเขาเลียนไปเป็นแถว แต่ว่าตกพอดีถึกหอม
อืม
ลูกมากก็จับลูกบิดยังได้
อืมๆๆ
บัดกระโตนยู่เข้านั่นเขาก็ลุกมากก็เสียไปแล้วคือไก่สักตายเลย
อืมๆๆๆมัน
ต้นก็ไหลเอา
มันเหงาเลยนะว่าได้กันเนาะมัน
แม่นมันมืดหมดเลย
มันมันมันวิ่งไปเลยใช่ไหม
นี่เลย
แล้วก็เอิญผู้อ้ายมาแล้วก็เอารถมาแล้วก็ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนแพทย์ว่าเอาบ่ได้
โอ้ตัวเอง
อืมๆ
เป็นแบบนี้ต้องเอาบ่ได้ไปเซโน
ว่าเอาเอาบ่ได้ หลายดีบ่ว่ะ
อื
บัดไป
มๆๆๆ
บ่แม่นเขาอันนั้น
ฮอดพุ่นก็เออหลายก็
เขาบ่อยากเบิ่งโรงเรียนบ่แม่นสิเว้า
เขาแต่ในปากนี่แหละ
อืม
แพทย์โรงเรียน
แค่นี้
บัดไปเซโนโว้ยหุ่มหุ่ม
อืมๆ
พุ่มแล้วนั่น
ไปหอดหมอแล้วเขาบ่ให้เข้าไอ้น้อง
อืม
เขาบอกบ่เป็นหยัง
โรงหมอกุ้มบ่โรงหมอเมือง
มึงลอยเก้านั่นแล้ว
แม่นมาลอยเก่าให้แล้ว
อื ม อืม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 
เพิ่นก็เช็ดปากเช็ดหยังเพิ่นหยิบเพิ่นหยัง เพิ่นล้างให้
เออ
ไปยู่เอ็กซเรย์ ไปส่องไฟฟ้าเบิ่ง
อันนี้ มาเฮ็ดแบบไรย่างบ่นี่เอา
ย่างไผ
แม่น
มาย่างอื
ย่างไผ
ม
ย่างย่างเลือดกล้ามเลือด
อืมอืมอืม
ยังเพิ่นเว้าหัน
อืม ต้มน้ำร้อนกินอันนี้บ่
บ่นี่ก็อูด
ห่ม
เอามา
แม่นใช้ใบนาดใบหนึ่ง
อืม ใบหนาด อืมอืมอืม
มาห่ม
ย่านมันเป็นวินเป็นหยังหั่นเด้
ให้เลือดเฮาแตกได้ให้เลือด
อืมอืมอืมบ่ให้เลือดข้างในเนาะ
ให้มันเบามัน แม่น
พี่น้องเอ้ย บาดสิเจ็บบาดสิเป็นเนาะ
แม่น
อืม เอาบาดเดียว
แต่นี่ก็ไข้นี่แหละบ่ได้ปวดบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวด
อืม
เมื่อคืนนี่เมื่อวานเนี่ยติงจนบ่อยากได้
อืมอืมอืม
ปวดหมดเลย
อืมอืมอืม
ตัวนี้ยังปากกาบ่ได้เลย
บ่เฮาบ่ได้เพิ่นแหละ
แม่น
เคยอยู่เฮาก็เคยเทื่อนึง รถขี่รถจักรนี่ล้มเลยแม่นล้มไปชนกันกับชนท้ายหมู่แล้วก็ลงแบบคือเจ้านั่นแหละ
แม่น
มันหน้าตาบหน้าแตกเลือดหน่อยหัวแตก นอนสองสามมื้อนี่ตีงบ่ได้เลยมันเจ็บปวดเบิดเลยกระตุงกระโตนี่
เออมันปวดหมดเลย
แต่ว่าลุกมาใหม่ๆเห็นเลือดย่อยช้าๆน่ะไปเฉยได้คือไอ้นะ
อันนี้ก็ปวดหมดเลย
ขับรถไปต่อได้เฉยแต่ว่ามัน
บัดมันลงอ่ะคือสิลงทางนั่งตำเบิง
แม่ พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าความดื้อเด้
ว่าต้นยัง เขาตกแต่โรงเรียน แต่ว่ายังหูเมื่อคนอยู่
อืม
ไปจับลูกบิดออกแล้วก็เปิดประตูนั่นก็เสียไปเลยเลย มือหูมือตาเป็นยังเป็นยังวะ คันบ่จับไว้ก็สิล้มไปต่ออีกตำเบิง
อืม
ทนเติบแล้วครึ่งได้ยังมือเฮือน ยังมือเฮือนยังเปิดประตูทางนั้นก็บ่ได้ทางนี้ก็บ่ได้คือว่ามืดหมด
จนจนลงที่
เพิ่นเอายาแก้ปวดแก้อักเสบหยังให้กินอยู่บ่มากิน
นี่นี่
อืม
อันนี้มันแม่น
อืมอืม
บ่แม่นพูนหออยู่กับเจ้าพุ่นนั่น
ตัวนี้ยาอม
อืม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  ใช่อยู่ดอกใช่แต่ว่าแข้งขาบ่ได้เป็นหยังติ
บ่ได้เป็นหยัง
แม่น
มีเป็นแต่ตัวนี้มันลงบ่ชี้หน้าเนาะจำ
เป็นแต่ตัวนี้
นั่นแหละ
เบิ่งเนาะ
อันนี้คือว่ากระโตหัดแต่งเองตามเบิ่ง
อืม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 
อันแล้วมือเฮาลงแบบนี้เลยกระโตเฮาแต่งแบบนี้นะอันนั้นมันแตกนี้
อืม
แต่ว่ารถบ่ได้รถบ่ได้หักแต่ว่ามันแตก
อืม
มันนี่ออกจากกันนะเด้
อืมห่มหมอแล้วห่มซอย
แม่
คมแล้วก็เป่า
นั่นไป อืม
เป่าน้ำ
เฮ็ดหน้าได้บ่ปีนี้
ได้ มันเอาสิเช้าเพื่อเฮาเฮ็ดนะ
ใครอยู่บ่บ่แม่นบ่แม่นเบื้องเบื้องเจ้าเคยเบื้องใด
ก็
ใครอยู่เนาะ
เบื้องนี้คือกัน
เออเบื้องขวาอ่ะดีตัวคำว่าเป็นเบื้องเคยเบื้องเคยนี่ยากเด้
เบื้องเคยมันยากยากยากเด้
อันนี้จับผ้าจับหยังได้อยู่ซับหันซับนั่นนี่นั่นเบื้องบ่เคยปานใดใช่
เพิ่นมาเพิ่นว่าว่าให้เฮ็ดงานเด้อตัวนี้บ่ต้องทำงานมันให้มันอยู่พักผ่อน
แม่นแม่น
แต่มาเมื่อวานนี่ก็ยังยังเฮ็ดจังซี่เลย
อืม
<laughs> กระทั่งนี้บ่ทำมันเทื่อ
มันบ่มันมันกระดูกมันแตกต้องเป็นให้บ่ให้ใช้งานหนักอยู่แล้วเนาะ
แกนว่าลงแบบนี้แห้งฮักคัก
หากว่านี่ยังบ่ได้ไข้ปานใดเด้
อืมมันไข้ช่องซัมเมอร์นี่แหละผมเนี่ยเพิ่มได้มันก็ยุบเฮิงพุ่นละ
บัดมื้อนี้มันตึงขึ้น แม่น
อาทิตย์หนึงบางเทื่อเผื่อมันสิยาบวม
บัดมื้อนี้บัดแฮงบวมกว่าเก่า
อืม เพราะมันมันบวมน้ำลัง
ว่านี่บ่ได้บวมบวมทั้งหมดฮอดเพียงนี้ซื่อ
อืม
ไข้
กระดูกมันแตก
แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้เจ็บ
อืม เอาพี่น้องเอ้ย
คืนนี้ว่าปวดหมดกระตนกระโต
<laughs> ไปแต่ว่าเตียงก็โอ้ย
อันนี้มื้อนี้ยังบ่ไข้แน่
อ่า
มื้อนี้บ่ได้ปวดปานใด
คาดว่าสิเจ็บ เอาเงินช่วยในบ้านก่อนพอได้ค่าหืดค่ายา นะเฮาสิช่วยช่วยสามแสนได้เด้อ โดยโดยพอได้
โอ้
ขอบหมกขอบใจ
ส
อ่า
อยู่ดีมี
ซื้อหืด
าธุ
แรงจ้
ซื้อยา
อย่าอยู่ดีมีแฮง
า
เออ ผมมกขอบใจคือกันแหละท่านเจ้าเจ้าก็ช่วยโรงเรียนโรงหำจนแล้ว ก็มาเจ็บจ้อย อ่า
ไก่เพิ่นสิเลิกกำลังเพิ่นอาเข้าแต่โรงเรียน
กำลังยอพาเขาออกจากครูเด้อันนั้นยาเด้แล้วก็
อืม
ยายพาเขาพาน้ำให้หมูกินนั่นแหละเพิ่นไปหา
ก็โตนะว่า มาแล้วก็ใช้โต๊ะใช้เต็นท์เอาเด้อยากไปส่งเพิ่น
ไปหากระโตกวันอะไร
หาบัดเว้นนับบ่ครบก็ว่ายันอยู่ในโรงเรียน
เขาไปเบิ้งว่ะ
เข้าไปเบิ่งบัดเปิดประตูบ่ได้ไปเมื่อเอากระแจ บัดเมื่อเอากระแจหมดสามพวงบิดตัวใดก็บ่ออก
อืม
ขึ้นหมดขึ้นแล้ว บัดย้อนตีนลงหึมหำโอ้ยมิดเลย
อืม
จักช้ำ
บ่จักเลย
ดีแล้วเนาะก็ยังยังบ่บ่ถือว่า
แม่
ยังบ่บ่หนักอันนั้นพอได้เออพออันนั้นอยู่พี่
บ่หนักปานใดก็แบบว่า
เออ
ลมธรรมดาเนาะแค่ว่าก็เฮาลมธรรมดา
น้องเอ้ย เออ
แต่ว่าเอื้อน้องหลายคนหุ่มๆใช่
เฮา
ขาหักแขนหักนั่นก็โอ
โอ้แห่งเต็ม้ที่แล้ว
ยแล้ว
และ
ว่าไปโรงเรียน
ผู้เอ้ยก็แล่นมากะ
ไปโรงเรียนล้างบาทเฮา
เห็นเฮ็ดเลี้ยวเห็นนั่นคือว่า
บ่เกี้ยงบ่ยังยังยังเลือดแตกอยู่
นี่นี่นั่นอ้าว
บ่ได้แล้วอ่ะ
อันนี้ค่อยก็เจ็บนี่หักแล้วค่อยเจ็บดีล่ะ
อ๋อไปชิโนต่อ
อืม
อ้าวแค่หักอีกแล้วแม่ อันนี้ก็ออกว่าเอาเลือดเห็นว่าเลือดนั่นคือว่าเลือดลายนี่ ของเห็นมันเช็ดอยู่เช็ดเช็ดก็ยังชึมออกชึมออกเลยเลย
อืม อืมอืม
ของว่าเอาแตกนี่ได้เนาะนั่นก็เย็บ
อืม ไปซะเช้าไวๆได้เด้อเฮาก็สิเดินทาง
โดยโดยโดย
เออขอบใจ
บัดสิไปเชโปน
โอ
ขึ้นไป้แจกเครื่องอยู่เชโปนแล้วทัวร์มันหยังแล้วก็มาแวะมาดินน้ำสะเตว
โดยโดยโดย
ก็เลยได้ยินข่าวเพิ่นว่าว่าอ้าวอ้ายตกโรงเรียนก็เลยไปมาเยี่ยมเบิ่งก่อนว่า
สาธุ
เช้าไวๆได้เด้
เอาดีแรงส
สาธุสาธุ
ออยู่ดีมีแฮง
าธุ
ดีไหม
โดยโดยโดย
จ้ะ
อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ มันมันยังให้พักผ่อนไปจักเนาะ
แม่
<laughs> ขอโทษเด้อ
แม่
เออแล้วโรงเรียนได้พักผ่อน
พักผ่อนมันก็พักผ่อนไม่ได้แล้วเนาะ
พักผ่อน
มันเฮ็ดบ่ได้เลยเด้ต้องได้พักแล้วบัดนี้
กัน
ก็พักบ่ได้จะน่าก็ไปแล้วไปน้ำงัวน้ำควายนี่แหละ
บ่ให้พักเลยได้ดอก
ลูกหลานกับพบมันแหละ
อืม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 
อันนี้ ลูกก็มาเลยก็เห็นพอเป็นไข้แล้วก็มาแล้วบัดนี้
อืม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 
บัดนี้ไปหางัวหาควายแล้วลูกก็
มายังคนหนึ่ง
ไผจะนั่งอยู่นี่ลูกบ่นั่นก็
ลูกลูกสาวกกนั่น
โอ
อีเล่นนั่นนะลูกครับผม
้ อ่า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 
ผู้ขายเครื่องอยู่นอก
อ่าอ่าอ่า
ลูกก็
บัดลูกชายคนหนึ่งมันอยู่สิโน
แล่นมาพี่แหละ
เออ
อยู่ชิโน่บอนล้างรถท่านเด้ เห็นแล้วบ่หันเห็นอยู่ไอเตียงมาค่อยได้ล้างรถเราคู่มือว่ะตอนพ้นหัน
อืมอืม ล่าง
ตอนมีน้ำพดนั่น
อื ม
เราเคยเข้าในนี่วะ
นั่งรถกันหลายห้านจักห้านใดนี่
หันแบบว่ามียังหันมียังก็หัน คลินิกแควแล้วก็ขึ้นมาแบบนี้
คลินิกเขียวเลยขึ้นมาแบบนี้
แบบว่าไปตลาดที่นึก
บ่ได้อยู่ในปั๊มบ่
ฮะ
มันมีปั๊มน้ำมันมันอยู่ในปั๊มน้ำมันปตทนั่นก็มี ห้านล้างรถอันนั้นก็พังตรงข้ามนั่นก็มี
ว่าแต่ตลาดมาพี่มันจะ ไอ้คนได้
อืม
ปั๊มน้ำมันอยู่หน้ามันอยู่หลัง
อืม อืมอืม
หยับหยับลงมาพี่
อืม
อยู่ทางนั้น
อืมอืม
ทางทางเฮานี่แหละทางเฮานี่แหละ
โอเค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  ไปเช้าๆไวๆเด้ออ่าโดยโดยโดย
จะจะ
อยู่ดีแม่
อ่าวิดเคาะวิด
ทางปลอดภัย
ทางให้ปลอดภัยเด้อจ้า
โชคบัดนี้ โดยโดย <laughs> บาดสิเจ็บบาดเดียวโอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าไปมาเตียงกับขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้สิไป
เพื่อนกับบ่มีหยัง
โดย
ยังกับบ่มี
อ่ามาเยี่ยมทางอ้ายเพิ่นนะพี่น้องเนาะ อ่า ก็เลยเอ้า บ่เตียงที่เอานี่ไปให้อ้ายเราก่อนพี่น้องเนาะ มันเป็นเป็น ยานวด อ่านวดนวดเส้นนวดเอ็นนั่นนะเนาะ พี่น้องเอ้ย ไอ้ อันนี้อันนี้มันอันน่ะ เป็นเป็นอ่ายานวด นวดใช้เส้นใช้เอ็นเนี่ยมันนวดใช้บงมันไข้มันหยังมันสิเย็น โดยโดย มันสิมีแฮงมันคลายเส้นคลายหยัง มันเส้นจองเส้นเจิงนะให้เมียเจ้าละนวดให้ <laughs>
ใจกับใจ
โดยโดยพี่น้องเอ้ย บัด
แข็งแรง
บัดสิเจ็บบัดสิเป็นเนาะ ไปบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนจะเดินทางขึ้นเซโปนบัดนี้พี่น้องก็มาเยี่ยมทางยายอ้าย ผัวในบ้านเราก็ ไปขึ้นโรงเรียนแหละประตูมันเปิดบ่ได้ได้ขึ้นอีกห้องนึงปีนจากห้องนึงลงมาห้องนึง บ่ได้พลาดตกลงพี่น้องเอ้ย อ่ากระดูกนี่แตกแล้วก็ปากแตก ดีแต่มันบ่หักเนาะพี่น้องเอ้ยเลย โอ้ยบัดจบปิดงานเรียบร้อยแล้วเฉลิมฉลองโรงเรียนเรียบร้อยบัดเป็นพี่น้องเอ้ย บัดมันสิเป็นเนาะบ่เตียงก็เลยมาเยี่ยมเบิ่งได้ยินข่าวบ่ดีพี่น้องเอ้ย ไปสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนปานนี้ สบายดีพี่น้องเอ้ยไป